สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พามาทุ่งนากันนะคะ วันนี้พามาชมทุ่งกันอากาศครึ้มๆนะคะ ทุกคน นี่ก็เป็นนาเป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะ เป็นอีกแปลงหนึ่งของนาที่อยู่ใกล้เคียงกันนะคะ ทุกคน ตอนนี้คือเขาหว่านข้าวแล้วเพิ่งหว่านไปเมื่อวานนี้เอง แล้วก็พอหว่านปุ๊บ ฝนมาเลยค่ะทุกคนน้ำเยอะ วันนี้ก็คือเพิ่งจะปล่อยน้ำได้นะคะ ปล่อยน้ำออกไปได้ น้ำก็เริ่มแห้งแล้ว วันนี้น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ฝนเริ่มเบาบางแล้วนะคะ ท้องฟ้าเริ่มเห็นท้องฟ้าแจ่มใสและตอนนี้ เมื่อวานนี้ท้องฟ้าครึ้มมากๆเลยค่ะทุกคน น้ำเนี่ยเต็มขาวไปหมดเลยนะคะ วันนี้ก็ค่อนข้างเบาแล้ว เราก็พามาให้ชมบรรยากาศกันนะ บรรยากาศท้องทุ่งนานะคะบ้านเรา ข่าวพยากรณ์อากาศเขาก็ว่าฝนจะตกนะคะ ฝนจะตก พายุเข้าก่อนหน้านี้นะคะ ก็เป็นอย่างที่เขาว่าเลย พายุเข้า อากาศอึมครึมทั้งวันเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นช่วงสักประมาณเกือบๆบ่ายโมงแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้มา ตัดตะไคร้นะคะ ตัดตะไคร้รอบบ่ายให้กับน้าที่บ้านนะคะ น้าเขาจะนำตะไคร้ไป ให้กับ พี่ๆที่ตลาดนะคะ ก็เลยต้องมาตัดให้เขา สักประมาณ 5-6 โลนะคะ ทุกคน ท้องฟ้าเริ่มแจ้งแล้ว เริ่มสว่างแล้ว แต่เมฆก็ยังเยอะอยู่นะคะ ข้าวของน้าเขาก็ตอนนี้เริ่มที่จะปริแล้วนะคะ เริ่มงอกแล้วหว่านเมื่อวานนี้ เดี๋ยวมาให้ดูใกล้ๆกันนะคะทุกคน ว่าเป็นยังไงข้าวที่เขาหว่านกันนะคะ เห็นเม็ดข้าวไหมคะทุกคน เม็ดข้าวที่อยู่ในนานะคะ ที่เขาหว่าน นี่เขาก็จะ หว่านได้ วันนึงแล้ว เดี๋ยวสักวันสองวันก็เขาจะคุมเลนนะคะ คุมเลนนำยาคุมเลนมาคุมหญ้าที่เป็นศัตรูของพื้นที่นาของเรานะคะ นี่ก็ รอให้เขางอกก่อนนะคะดีนะคะ ที่ฝนไม่ตกลงมาอีก เพราะว่าถ้าฝนตกลงมาอีกนี่ข้าวแช่น้ำแน่ๆเลย ตอนนี้ก็ แดดเริ่มมาแล้วนะคะ ทุกคน อากาศก็เริ่มดีขึ้นหน่อย นี่แหละท้องทุ่งนาวิถีชาวนาของเรานะคะ ทุกคน